สังคมนะครับ ผลกระทบด้านสังคมเนี้ยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ด้านการเมือง ข่าวสถานการณ์ระหว่างประเทศนะครับ สงครามระหว่างประเทศอย่างเงี้ยนะครับนะ อาจจะนำไปสู่ในเรื่องของความไม่สงบในสังคมนะครับนี่ผลกระทบ ใช่ไหมนะครับข้อนี้ใช่ไหมครับ สร้างปัญหาระหว่างประเทศก็ได้นะครับเป็นผลกระทบนะครับปลอมเนาะอย่างเช่นข่าวปลอมต่างๆที่ส่งผลกระทบกับประเทศของเรานะครับกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเป็นผลกระทบด้านสังคมใช่หรือไม่ ใช่หรือไม่ขอไข่นะครับ ผลกระทบด้านการเงิน ด้านการเงินนะ ถูกอะไรครับ ถูกหลอกลวงนะครับถูกหลอกลวงจากมิจฉาชีพประมาณนี้ครับมิจฉาชีพเนาะมิจฉาชีพนะถูก ประมาณว่าโดนกลั่นแกล้งนะครับหรือโดนเลี่ยอะไรประมาณนี้นะครับเนาะโดนเลี่ยอะไรนะครับ ผลกระทบทางด้านร่างกาย นะครับผลกระทบต่อด้านร่างกายนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับภัยพิบัติต่างๆเนี่ยนะครับหรือโรคระบาดต่างๆครับทำให้คนนะครับ แตกตื่นนะครับแห่กักตุนของกินของใช้ หรือไปเข้าคิว ฉีดวัคซีนป้องกันโรค ซึ่งไม่เกิดขึ้นจริง นะครับ ซึ่งไม่เกิดขึ้นจริงอย่างนี้เป็นต้นนะครับนักศึกษา งองูครับผลกระทบต่อความคิดและความเชื่อนะครับ ผลกระทบต่อ ความคิดและความเชื่อของคนว่า สิ่งนั้นนะครับรักษาน้ำมะนาวสามารถรักษาโรคมะเร็งได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนักศึกษาคิดว่าข้อใดครับไม่ใช่ผลกระทบของข่าวปลอมนักศึกษาคิดว่าข้อไหน มีไหมนะครับ ผลกระทบของข่าวปลอมนะครับนักศึกษาคิดว่าข้อไหน นะครับ อย่างอื่นมีนะฮะอย่างอื่นมีความเชื่อ ความคิดความคิดและความเชื่อใช่ไหมนะครับผลกระทบ ส่งผลต่อความเชื่อใช่หรือไม่นะครับคำตอบที่ถูกคือข้อ คอควายนะครับผลกระทบต่อ ทางด้าน ร่างกายนะครับผลกระทบต่อด้านร่างกาย